ยินดีด้วยครับกับชัยชนะของไม้ซางคำนะฮะต่อย ONE ลุมพินีมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
4 ครั้งครับ
4 ครั้งชนะรวดเลย
ครับ
น็อกกี่ครั้ง
ชนะน็อก3ครับ ชนะคะแนน1
สะ โอ้โหชนะ3ชนะน็อก3ชนะคะแนน 1ไฟนี้เจอกับฉลามดำซึ่งใครๆก็บอกว่าโอ้โหสุดยอดจังหวะฝีมือหนักใจไหมฮะ
ครับ ก็หนักใจอยู่ครับ กะไว้ว่าต้องอาศัยบู๊เดินทำก็
อือหือ ก็มีการศึกษาเขามาโดยตลอด
ศึกษาครับ
ดูเทปหลายครั้งว่าเขามีสไตล์แบบนี้เข้าออกเร็ว
ครับ
แล้วเราจะแก้ไง
แก้เดินชิดๆประชิดครับ แล้วก็แบบระวังเขาเตะก้านคอด้วยครับ เพราะ กะว่าต้องมีเขี่ยล่างหรือว่าก้านคอนะครับผมต้องสูงกันไว้ก่อนครับ
อือหือ
แล้วก็เดินชิดๆเข้าไปอัดครับ
นะ นะของเรานี่เดินเปิดฉากกดดันตั้งแต่แรกเลยโอ้โหทั้งหมัดทั้งเตะขาโอ้โหได้สารพัดเลย
ครับ ครับ
นะคิดว่าการชกนี่มันจะจบสิ้น เร็วขนาดนี้ไหม
ผมคิดว่าไม่น่าเกินยก2ครับ แต่เป็นยก1มากกว่าครับ
อือหือ นะตอนนั้นคิดว่าจะน็อกเขาแบบไหน
น่าจะหมัดนี่แหละครับ ถ้าไม่ฮุกบนก็ว่าอัปเปอร์คัตนี่แหละครับ
ปรากฏว่ามาต่อยตบเข้าลำตัวเขา
ครับ โดนเต็มๆนะครับน่าจะครับ
เต็มเต็ม คิดว่าจะลุกไหม
น่าจะแบบโดนน่าจะไม่ลุกแล้วเพราะแบบนวมวันมันโดนแบบจุกมากแล้วครับ จุกแบบถึงข้างในแล้วครับ
อือหือ
แบบหายใจไม่ค่อยออกครับ ถ้าคนไม่เคยโดนก็ไม่รู้ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ของทางไม้ซางคำที่ชกวันมามากกว่า
ครับ ครับ ครับ
ก็ทำให้ประสบความสำเร็จในไฟต์นี้ และที่สำคัญก็ได้ไปอีก 350,000 ด้วยได้มา3 ครั้งแล้วสำหรับโบนัส
ครับ
ทำอะไรฮะเงินที่ได้ไป
เก็บไว้เก็บจะสร้างบ้านนี่แหละครับ
ตอนนี้ล้านกว่านะสำหรับโบนัสของเราอ่ะ
ครับ
นี่ยังไม่รวมค่าตัวนะ
ครับ
ได้สร้างอย่างบ้าน
ยังครับ รอแบบเก็บเงินก้อนสร้างทีเดียวแล้วครับ เพราะมันแบบใกล้ยังไม่ถึงงบประมาณนะครับ
ตั้งงบไว้เท่าไหร่ที่สร้างบ้านของเราเนี่ย
น่าจะล้านกว่าครับ
ล้านกว่านะตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาหลายๆครั้งแล้วมองไปถึงวันใหญ่หรือยัง
ครับ มองครับก็จะทำฟอร์มให้บอสชัดเข้าตาบอสชาตรีให้ได้ครับ ว่าจะอยากเข้าไปใน ONE Championship เหมือนกันครับ
อ๋อฮะ
จะโชว์ฟอร์มไปเรื่อยๆครับครับ
ถามอย่างนี้ครับถามอย่างนี้ปกติเราตอนสมัยที่ต่อยช่อง 7นี่เราต่อยประมาณคู่เท่าไหร่ครับ
คู่ 1คู่2นี่แหละครับ
คู่หนึ่งคู่สองในขณะที่คู่ต่อสู้ของเราที่เพิ่งผ่านพ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยฉลามดำเนี่ยเขาคือแชมป์ช่องเจ็ดสีแชมป์
เป็น ครับเป็น หน้ายอดมวยครับเหมือนกัน
ปูนเสือครับเป็นยอดมวยด้วย เพราะฉะนั้นก่อนชกกันตอนที่ประกบเข้ามาชกกันเนี่ย เจอกับคู่ชกที่มันเรียกว่า big name น่าจะ big name ที่สุดในชีวิตของไม้ซางคำด้วย
ครับ
เรารู้สึกยังไงครับ
โอ้รู้สึกแบบคิดหนักเหมือนกันครับแบบถ้าแบบ5ยกนี่น่าจะสู้ไม่ได้เลยครับ น่าจะแบบเขาจะเร็วมากกว่าเรา เดินทำ3ยกก็แบบเขาก็แบบอาวุธเขาถอยหนี เราก็แบบน่าจะเดินทำไม่ค่อยได้ชัดเจนเหมือนวันครับ เพราะวันให้คะแนนไม่เหมือนมวยไทย5ยกครับ
ตรงจุดนี้ป่ะที่ทางไม้ซางคำแบบเหมือนมั่นใจว่า
มั่นใจครับว่าต้อง
นี่เป็นข้อได้เปรียบแล้วก็เป็นข้อที่อาจจะชนะเขาก็ได้
ครับมั่นใจมากแล้วข้อนี้นะเพราะแบบมันให้ คะแนนมวยเดินมากกว่าครับ
อ่ะสุดท้ายนะครับมีอะไรจะฝากบอกแฟนๆว่าค่ำคืนนี้น่าจะเป็นอีกค่ำคืนที่น่าจะพิเศษสุดในชีวิตของไม้ซางคำครับ
ครับก็ขอบคุณ ทีมงานเกียรติเพชรครับปาชูนครับที่ ให้โอกาสผมมาต่อยในวันครับแล้วก็บอสชาตรีครับ ที่ให้ผมมาชกในรายการวันแล้วก็ผมก็อยากจะโชว์ฟอร์มไปเรื่อยๆครับขอบคุณค่ายมวยส.ยิ่งเจริญการช่างค่ายมวยกองทัพภาคที่3ค่ายมวยกอศักดิ์ลำพูนค่ายมวยปอประจานศรีแล้วก็แฟนมวยทุกคนแล้วก็พี่เทรนเนอร์ประจำผมเทรนเนอร์กิ่งไผ่ครับเทรนให้ผมอย่างดีดูแลผมอย่างดีแล้วก็อดทนซ้อมกันด้วยหนักกันมาเป็น1 เดือนครับขอบคุณพี่กิ่งไผ่มากเลยครับผมครับ
ครับผมยังไงไปถึงวันใหญ่ให้ได้
โอเคยอดเยี่ยม
ครับครับ
นะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ไม่รู้ใคร